หนอนครับผมตะลุยดงหนอนเก็บฝักบัวนะครับ ตะลุยดงหนอนเก็บฝักบัวครับผม หนอนเต็มเลยครับท่านผู้ชม หนอนเต็มเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปเจอในตลาดถ้าเกิดมันแพงขึ้นมาก็อย่าต่อราคามากนะครับฝักบัวนะครับเพราะว่ากว่าจะเก็บมาได้นะครับดูสิครับ หนอนฝักหนึ่งเป็น10-20 ตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ไปที่กดถ่าย สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ แดดร่มลมตกครับผมก็เลย
อ๋อ
คิด วันพระที่แล้วไม่ได้มาเก็บดอกบัวครับ โอ้โห พามาดูบัวครับผม ท่านผู้ชม หนอนกินครับ หนอนกินสักเกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชม หนอนกินเกลี้ยงเลย พี่เกิดคือมาตอนนั้นหนอนไม่ได้กินขนาดนี้นะครับ อันนี้หนอนกินเกลี้ยงเลยครับ ดูครับท่านผู้ชม เตียนหมดเลยครับผม หนอนกินเกลี้ยงหมดเลยครับ แม้แต่ดอกบัวหนอนก็กินนะครับ โอ้ นู่นทางนู้นแม่ ทางนู้นจะเยอะกว่านะมหาว่านะ ทางนู้นเยอะกว่า ตอนนั้นมันลึก ตรงนั้นมันลึก เนี่ยครับท่านผู้ชม ไม่ได้มาแค่อาทิตย์เดียวกันท่านผู้ชมมาอีกทีหนึ่งหนอนกินครับ หนอนกินสักเกลี้ยงหมดเลยครับ เกลี้ยงเลยครับผมเกลี้ยงทั้งสระเลยครับ โอ้ท่านผู้ชม ดูสิครับเนี่ยหนอนกินเกลี้ยงหมดเลย ดูสินะท่านผู้ชม โอ้ หนอนกินเกลี้ยงเลย เอาแม่ลงมา แม่ลงมาครับเนี่ยครับผม ท่านผู้ชมดูสิครับหนอนกิน ดูสิครับไม่เหลือเลยครับหนอนไต่โยเยอะโยเยอะหมด นะครับ หนอนไต่โยเยอะโยเยอะหมดเลยครับ หนอนไต่เต็มเลยครับ หนอนไต่เต็มเลยครับท่านผู้ชม นะครับ หนอนไต่เต็มเลย หนอนไต่เต็มเลยนะครับ ซูมเป็นเนาะ มันจะลง
เอากระชุ่มไว้หลดแล้ว
เดี๋ยวจะลง ไม่มันก็แค่กดดีๆอย่ามัวแต่ดูต้องดูนี้ด้วย ต้องดูเบลตูนี้ด้วย โอ้มันต้องกดนี่เพิ่มเลข2เลข3นี่ซูมเข้า เนี่ยประมาณนี้ละดูดีๆท่านดูมุมดีด้วย แล้วก็ท่านผู้ชมจะลงแล้วนะครับ
ในมองนี่เนาะเดี๋ยวในเชิงนี่ ขอให้ซ้ำไปได้
จะดูก่อนนะครับ
ตีนก็ไม่ได้ใส่พี่สังฮะ
อุ้ยอุ้ยลุก อุ้ยลุก ไป ดูสิครับหนอน โอ้ เนี่ยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิครับดอกบัว
ขึ้นมาจากเอา ขึ้นมาจากเอา
เชื่อนะ นะครับ โอ้โหดอกบัวหนอนเต็มเลย หนอนเต็มนะครับ หนอนเต็มอยู่ครับ โอ้หนอนเต็ม หนอนเต็มเลยครับท่านผู้ชม
อือหือ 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 อือหือ
หนอนเต็ม หนอนเต็ม
เลิกปานนั้นติ
หนอนเต็ม อุ้ยลึกนะ
อืม
ลึกมาก ทั้งตรงนู้นไม่ลึกขนาดนี้เลย
บางอย่างยัง
อุ้ยลึก อุ้ย ไม่ไหวแล้วลึกลึก ไปไม่ไหวลึก ลึกครับไม่ไหวครับ มันลึก มันลึกเกินอกครับ ไปไม่ไหวครับ มันลึกเกินอก โอ้ดูหนอนเต็มไปหมด โอ้หนอนเยอะมากเลย หนอนเยอะมาก โอ้ย ไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับท่านผู้ชม หนอนเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับ หนอนเต็มไปหมด โอ้ อุ้ย ลึก
มันบ่หลายทางผีทางพูนมันหลาย
โอ้ลึกเกินลงไม่ไหว ตรงนู้น ลึกเกินนะครับ ลงไม่ไหวลึก สูงเกินหน่อย
ไก่ควายเขาละได้ยานยังควายเขายาน
ลงย่างทำเด้อเพื่อนว่าอยู่ซื้อ เพื่อนว่าอยู่ซื้ออุ้ย โอ้ยลงไม่ไหว ลึกเกิน ว้ายหายใจไม่ออก
ยังควายเขาย่าน ยังควายเขาตื่นมาพี่ ควายควาย
ตื่นหรือเปล่าฮะ เออมันเยอะ ควายจ๋าจะมาเอาบัวนะ จะมาเอาบัวนะควายจ๋า
เบิ่งลูลาเบะไปได้ลูก เบะไปได้ ไปถ่ายเอาคนเอาบัวผู้ <laughs> เว้ยยับพ่อมาว่าเบะไปแน่พัด ไอ้
โอ้ยหนอนกินหมด หนอนกินสเกลียกนะครับท่านผู้ชมโอ้กับเขียดเขียว เขียดเขียวครับไม่รู้เขียดอะไรเขียดเขียว หนอนเยอะมากเต็มไปหมดเลยนะครับ หนอนล่อสเกลี้ยงเลย หนอนล่อสเกลี้ยง ดอกบัวก็หมดนะครับท่านผู้ชมอุ้ย ขึ้นจากน้ำแล้วมันหนัก <laughs> อยู่ในน้ำมันไม่หนัก ขึ้นจากน้ำแล้วหนัก โอ้กินจนเกลี้ยงหมด ทั้งฝักนะครับทั้งดอกทั้งใบ กินจนเกลี้ยงหมดถ้าคนมาช้านิดนึงคือเกลี้ยงนะครับ ถ้าคนมาช้านิดนึงคือเกลี้ยงนะครับ
บ่เป็นมาทางนี้เนาะ
หนอนกินจะเกลี้ยงหมด หนอนเต็มนะครับท่านผู้ชม หนอนเต็มเลย
กดท้ายแล้วมันละปีนทองผังลางอยู่นี่10 นาทีแล้วนะ
ไม่เป็นไร20 นาทีไปเลย คลิปยาว ยาวเท่าไหร่ยิ่งดี
ย่านพลาด
ยาวเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่มีจำกัด โอ้ให้มันกินหมดแล้วครับพี่น้อง ถ้ามาช้าอีกนิดเดียวก็คือไม่ทันนะครับ กินหมดทั้งใบทั้งดอก กินหมดเลยนะครับทั้งใบทั้งดอก
ใช่
กินหมดเลยทั้งใบทั้งดอก ถ้าคุณมาช้าอีกวันหนึ่งคือหมด หมดนะครับ หมดนะครับทั้งใบทั้งดอก หมด ทั้งใบทั้งดอกดูดอกเกลี้ยงหมด ใบก็เกลี้ยงนะครับหนอนลงนะครับผม ใครจะปลูกบัวคิดดูให้ดีนะครับหนอนลงนะครับ หนอนลง หนอนกินทั้งใบทั้งดอกนะครับ หนอนกินดูสิครับท่านผู้ชม นะครับหนอนเต็มเลยครับกินสักเกลี้ยงหมดเลยนะครับ ไม่เหลือวันพระหน้าไม่มีดอกบัวใช้ละ ไม่มีดอกบัวใช้แล้วนะครับเพราะว่าหนอนกินหมด หนอนกินหมดเลยครับผม
โอ้ทางพุ่นเนาะหลายผู้
ตรงนู้นเยอะ ตรงกลางแต่น้ำลึกไงเราลงไม่ได้ น้ำลึกเราลงไม่ได้ ดูนะครับหนอน
โอ้ยบุกดูหนอนนี่
หนอน เยอะมาก ดู หนอนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
ได้มาต่ำๆ
อ่อนอยู่ ดูหนอนเต็มไปหมด คุณแม่ลงไม่ได้นะครับแค่นางเห็นหนอนนางก็สยิวกิ้วแล้ว เนี่ยครับเนี่ยครับ
<laughs>
หนึ่งก็มันเท่ากับประมาณสัก10 กว่าตัวได้ครับ หนอนเต็มเลยนะครับ
วางจุ่มนั้นเด้นะ
ลึกมันไม่ได้
เอ็ดถอยๆเอ็ดยับยับลงไปมาดูค่ะ
มันลึก
แก่หลายได้น่ะนะ น่ะมีสามบัวนี่
ตรงไหน
ข้างหน้าน่ะนี่
อ๋อเลยก็อุ้ยลึก ลึก
ซ้ำๆไป
ลึก
เออ โอ้ ขอโทษด้วยค่ะไทยๆก็ได้
โอ้ย
สามบัวนะมองเดียวนะ
ลึก
ซ้ำนั้นยังไปลึกเพียงข้ออย่างว่าลึก
ว่ามันหายใจไม่ออกอะไรขนาดนี้ก็
<laughs>
คนยิ่งว่ายน้ำเป็นด้วยแหละ คนยิ่งว่ายน้ำเป็นด้วย
หมดแล้วบาทเนี่ย
หมดแล้วนะครับ
ที่ว่า
อันนี้เอาไปเลี้ยงไหมคุณแม่อันนี้
แก่ๆเอ
เอาไปเลี้ยงไหม้
ย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับโอ้ยน่ารักจังเลย ดูสิครับเต็มไปหมด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา
น่ารักจังเลย คุณแม่นางไม่เอานะครับมันน่ารักเกิน
แน่ๆจุ่มนะเป็นอะไรจุ่มนะ เออ
มาดูก่อนมันจะลึกไหม อันนี้ได้ไหม
ขอช้ำลงไปเบิ้งถ้ามันนั่นก็ถอย ข้างหน้าด่ะ
มันยังอ่อนอยู่
สองบัวด่ะ
มันอ่อนอยู่
ได้ไหม
มันอ่อน อ่อน นี่ก็อ่อน
นั่นแหละได้ปลายมือฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาออกเบิดเด้อ
ไม่เป็นไรให้คุณแม่เก็บ
โอ้ย
ให้คุณแม่เก็บบัวนะครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วนะครับ
ต้องเป็นแพร่เขา
หมดแล้วนะครับ ดูครับ
เอาออกให้เบิด โอ้ย โอ้ย ไม่เอา ไม่ชั่ว
นี่จะนอนก็เต็มตัวเลย หนอนเจาะเต็มตัวเลย
โอ้เมื่อไรบ่
ยังอยู่ตัวหนึ่ง ยังอยู่ตัวหนึ่ง
คือว่าจะพูดไปเลยว่าพูดนี่บ่
ครับท่านผู้ชม เก็บ บัวแล้วก็ดอกบัวนะครับ หนอนกินหมดครับผม หนอนกินหมดเลยครับ ทั้งใบหมดก่อนแล้วก็ตามด้วยดอก แล้วก็ตามด้วยฝักครับผม หนอนกินหมดเลย
ปัดอยู่ด้านหน้าโบค่ะผัดบ่ได้เป็นหยังเนาะโอ้โหเดี๋ยวกระเป๋าฮะ
ครับเขาใส่ยา เนี่ยครับ เนี่ยครับไต่ เอา เนี่ยครับตอนหนอนไต่ครับ หนอนไต่ที่กระเป๋าครับผม เต็มหมดเลยครับ หนอนไต่นะครับ คนอื่นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเราเลี้ยงหนอน นะครับเราเลี้ยงหนอนนะครับ คนอื่นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเราเลี้ยงหนอน นะครับ เราเลี้ยงหนอน เราเลี้ยงหนอนครับ คนอื่นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา คนอื่นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเราเลี้ยงหนอนครับ อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักจังเลย หนอนมีขนด้วยนะครับท่านผู้ชม หนอนมีขนด้วยครับ หนอนมีขนด้วย นี่ครับ หนอนมีขนด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม ลงไปเก็บบัวครับ ครับ ลงไปเก็บบัวครับฝ่าดงหนอนลงไปเก็บบัวครับผม เนี่ยครับหนอน นั้นเลย นะครับหนอน คันตูดปิงเข้าตูดหรือเปล่าไม่รู้ นะครับปิงจะเข้าตูดหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ไม่รู้ปิงจะเข้าตูดไหม โอ้ครับผม อันนี้ก็คือ มา เอาเก็บดอกบัวครับผมแต่ว่า สู้หนอนไม่ได้ครับหนอนเขากินหมดครับผม หนอนเขากินบัวหมดเลยครับ กินตั้งแต่ใบยันดอกยันฝักครับผม ไม่ทันนะครับวันพระหน้าคุณไม่มีดอกบัวบูชาพระแล้วครับเพราะว่าหนอนกินหมดครับผม อันนี้ก็ มาเก็บบัวนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ว่าด้วยการฝ่าดงหนอนเก็บบัวและฝักบัวนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านนะครับ สวัสดีครับผม
พี่น้อง เบิกแด่ผู้ใหญ่ให้เพิ่นหยางเหม่อได้ผู้ มันสิดาดกระโตเด้อดี มันสิดาดกระโตเด้อดีผู้ บอดแกเชอเลย แกเชอเลยมันดาดเด้อโบดี อันชลิดกับเบอ